สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมช่องตัวป่วนสายปั่น Channel นะครับวันนี้มาอยู่ในค่ายยูฟ่าหกห้าหกครับผมโอเคครับวันนี้ก็มาอยู่กับสาวทำนำมาได้ห้าร้อยห้าร้อย โอเคครับมา ห้าร้อยจะเป็นจังไดเนาะ จีบวกหรือจีลบครับมาซื้อ free spin ไปเลยครับ bet สิบ อืมโอเคมาสี่ดอกก็ได้สิบครั้ง มาจัดไปครับมาอ่ะลุ้นไปพร้อมๆกันเลยละกันนะครับ สิบครั้งจะเป็นจังไดเนาะโอเคไปยาวๆไปเลยละกันมา จังไดเนาะจังไดเนาะยูฟ่าเนาะยูฟ่า อาเจอสวยงามคูณสี่คูณหกมา เอามาดีครับแบบนี้เงียบจ้อยวายมาไม่มีอะไรเกิดขึ้นอือหือ scatter ครับผมยังไง scatter scatter ยังไงยังไงล่ะ scatter ดูดีๆครับสี่ตัวนะ โอ้โหบวกมาดิครับสิบสิบโอ้โห สวยงาม จัดไปครับจัดไปพอได้เล่ม จังไหนล่ะ จังไหนล่ะแบบนี้ห้าร้อยห้าร้อย ดอกเดียวได้ทุนคืนครับผมโอ้โห super mega ครับสวยงามห้าร้อย ของมันต้องโดนแล้วแบบนี้เงียบใจ ทำท่าให้ตื่นเต้นไปอย่างนั้นแหละครับ ดอกนี่เป็นจังไดล่ะอือหือ ขอแนะลาสามสิบห้า พอได้เล่มจังไดล่ะอีกหกครั้งสุดท้ายดอกนี้ร้อยเก้าสิบสอง โอ้มาอีกห้าสิบสี่เอาคูณยี่สิบมาแล้วครับโอ้โหทำไมยี่สิบ โอ้ยก้อนโตดิครับแบบนี้จังไดจังไดดอกนี้ได้จักบาท จักดอกจักดอกโอ้โห สองร้อยหกสิบหกสวยงาม มาดิแบบนี้อ่ะสิบโดนแล้วยี่สิบสอง จังไดละเงียบใจ มาอีกสี่ครั้งสุดท้ายแล้ว เอาคิวมาแล้วแบบนี้เต็มหน้าเก้าสิบเอ็ด โอ้โหสวยงามสวยงามโอ้ได้มาร้อยเจ็ดสิบแปด แปดสิบเจ็ดนะครับไม่เจ็ดสิบแปดอ่ะ สองดอกสุดท้ายครับโอ้ยโอ้ย จังไดเนาะอ๋ออืม โอเคครับมารางวัลรวมได้เท่าไรนะ พอได้ลุ้นโอ้โหพันแปดสิบสองครับโอเคครับต่อกำไรเห็นเห็นแล้วเนาะ จัดไปหมุดไปดีครับแบบนี้ จังไดล่ะจังไดล่ะอ่ะยังไงโดนดีครับแบบนี้อ๋อฮะอ่ะยังไง ยังไงละดอกนี้สามร้อยหกสิบโอ้โห สวยงามครับรางวัลก้อนโตนี่ครับโอ้โหอ้ายแม่สวยงามครับสาม สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ ก็พอได้เล่มครับ อ่ายังไงยังไงอ่ายัง ยังมีต่ออีกไหม มีต่ออีกไหมล่ะ อ่าอุ้ยเหมือนเงียบเงียบเงียบไปเลยเงียบไปเลยเงียบไป โอ้ scatter มาสามตัวครับ พอครับพอครับห้าร้อยได้พันก็กำไรเท่าตัวก็เอาแล้วครับโอเคครับ งานวันนี้ก็น่าจะพอแค่หนึ่งพันครับห้าร้อยบวกพันโอเคครับได้กำไรครับแบบนี้ น่าจะพอเพียงแค่นี้นะครับโอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับโอเคครับครับขอบคุณครับ